เพียงพระองค์เจ้าบ่ลืมหลังในคำก่อนพอแต่ได้อยู่สอนบัดนี้เป็นห่างลา
พี่บ่หนีไปใส่ดอกผักกา
พี่เป็นองค์เจ้าฟ้านักไล่คาบ่มีสัก
โอ้ของอย่าบอกตะลิโตนอะไรนี่ละแม่
มีแต่เพียงความหักมอบพระองค์จนเบิดสิ้น
ต้องหักพี่คนเดียวอย่าสนใจผู้บ่าวทั้งอุดรเด็ดขาด
เปรียบคือดินน้ำพื้นบ่มีคนมาเลี้ยวเบิ่ง
ห้ามเลี้ยวเบิ้งเป็นเด็ดขาด
พระองค์เจ้าค่ะ
วางในสติรักของพี่นะ
มอ มพนางมาขอบ
ผักกา
อะไรสิ
คนต่างหลวงต่างหลายคือจังสี่จากอายอีแม่เจ้าภาพได้พุ่นน่ะ
มันอยากจับน้ำเขาด้วยนี่
เฮ้ย หาเฮ็ดไปทัวไหลจากอายผู้สาวทั้งอุดรเนี่ยพุ่นน่ะ
มีไผสีฝากบอสีเบิ้ลอีกรอบนึง
นั่น
นั่นเด
ที่พ่อเอาเงินมาให้เราพุ่นน่ะ
ให้ผู้ใดเนาะค่ะคุณพ่อเอา
ขอบคุณคุณพ่อนะครับ
ผู้หนึ่งเอิ่นพ่อผู้หนึ่งเอิ่นพี่
สิมีคน ให้อีกว่าน้อนี่เนาะ
เอาคุณ
นางอยู่เทิงหานสับลาบงานใส่เงินเป็นคือกันเด้อคุณพ่อเด้อ
เออจักหน่อยก่อน
ผักกา
เพคะ
เพชรยังพี่เขาได้ตั้งโตอยู่หันเนี่ย
เอาไม่สิ
เออ
มองพนังมาคบ
เพิงคือที่เพิงตั้มเถอะปากกาฮะ
หอมกันเลเวนเดอร์ บารมีพี่เจ้า เลี้ยงหรือเศร้า สิอยู่เคียงเอ่ย เด้อพี่เด้อ
เอาเต้ยบัดนี้
พี่ชิดชัยเจ้าฟ้าตก